ออกมาจากนรกกันสักที อากาศข้างนอกสดชื่นดีเหลือเกิน คุณค่าที่คู่ควร แล้วถ้ามันยังเป็นไปตามแผน พวกเราก็น่าจะใกล้ถึงกับ
ใกล้อะไร ลุยส์
เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะไอ้หนู
ผู้พันคลาวเซอร์ อะไรกัน ทำไม
ก็มาเอาของคืนไงเล่า แล้วก็ไว้กำจัดหนูโสโครกไประหว่างทาง งานง่ายๆ
แอชลีย์ ก็ฝีมือคุณสินะ
รู้เยอะดีนี่ฉันไม่ได้สอนแกเลย ว่าใช้มีดเอาไว้กว่า ใช้ได้วะ ศึกระหว่างเรามันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะไอ้หนู
คุณถูกพวกมันควบคุมอยู่ใช่ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวอะไร กับไอ้พวกนั้นเลย ฉันตัดสินใจด้วยตัวเองทั้งนั้น
ผู้พัน นี่มันไม่ใช่คุณเลย
อ๋อหัวฉันปลอดโปร่งมากเลยตอนนี้ มาตั้งใจและแสดงให้ฉันดูหน่อยว่าแกมีอะไรดีบ้าง
ทำไมทหารอย่างคุณ ถึงมารับใช้พวกเวรนี่
แล้วไง แกลืมเรื่องที่เกิดมา2 ปีที่แล้วไปแล้วหรือไง
ปฏิบัติการฮาเวียเหรอ
มีแค่นี้เหรอ พวกแม่งฆ่าเราทุกคนไร้ศักดิ์ศรีไร้ปราณี มีแต่พลังแห่งการทำลายล้างเท่านั้น แล้วมันผิดอะไรที่ฉันอยากจะได้พลังนั้นมาไว้กับตัวเองเล่า
คลาวเซอร์ ผมเข้าใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นมันให้อภัยไม่ได้ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนบริสุทธิ์
แกมันก็แค่เด็กเอาแต่เพ้อฝันว่าอะไรถูกอะไรผิดอยู่เหมือนเคย2 ปีที่ผ่านมาแกไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยหรือไง เตรียมรับมือ ดูใหม่อีกรอบ ไม่เลวไอ้หนู ฉันน่ะรู้ทุกการเคลื่อนไหวของแก ก็แกเรียนมาจากฉันนี่ไง นี่แกไหวไหมเนี่ย ยืนตัวไม่ตรงแล้วนั่นน่ะ
ให้ตายสิ คุณทำให้ผมไม่มีทางเลือก
อย่าโม้ เราเล่นกันพอแล้ว แกแม่งไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆ น่าผิดหวังชิบหาย
สภาพนี้ดูไม่หล่อเลยใช่ไหมสหาย ผู้หญิงทั้งโลกได้ร้องไห้กันพอดี
หยุดพูดก่อนเถอะ
เอานี่ไป นี่กุญแจห้องแลบฉัน ไปที่นั่น แล้วก็กำจัดไอ้ปรสิตเวรนี่ซะ ช่วย แอชลีย์ นายรู้ไหม ฉันใช้ชีวิตได้ห่วยแตกมาตลอด แต่ว่าตอนนี้ นายคิดว่าไงล่ะลีออน คนเราเปลี่ยนกันได้ใช่ไหม